วันนี้เป็นวันพระขึ้น15ค่ำเดือน10 New Normal ที่59แล้ว มนุษย์ทั้งหลายก็โหยหาด้วยความสุข ทั้งทางกาย ทั้งทางใจ แต่ผู้ที่จะประเสริฐที่สุดก็คือผู้มีศีลมีธรรม รู้จักน้อมนำ รู้จักอนุโมทนา ในบุญในกุศล ทั้งหลายทั้งปวง เราผู้เสียชีวิตไปแล้ว ก็จะมาอนุโมทนาในวันนี้ บุญเดือน10ของทางภาคอีสานก็จะทำในกันวันนี้ เรียกว่าบุญข้าวประดับดิน แผ่อาหารให้เปตุชนทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ไม่พูดไม่สาธยายมาก บูชาพระรัตนตรัย องค์พระพุทธเมตตา ณ ศาลาพระศรีวลีวัดฉิมแห่งนี้ พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบองค์พระพุทธเมตตาวัดฉิมทายกาวัดพระศรีวลี องค์พระศรีวลีวัดฉิม องค์พระสมเด็จพระพุทธจารย์โตวัดฉิม หลวงพ่อพระครูสุนทรกิติวิมลเกศวชิม เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายอนุโมทนาบุญร่วมกัน เอาบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันโยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภควันตังสัตมังสสังฆังอิเมหิสกาเลหิยทาระหังอโรปิเตหิยปิปูชยามะสาธุโนปันเตภควาสุกิลาปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสกาเลทุขตาปนาการปุเตปฏิคันหาตุอัมหากังทีครตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบองค์พระพุทธเมตตาวัดชิมตายกา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกาองค์ธรรมิตาวิจิมตายกวะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ